สถานที่พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำใจเกินร้อย แฟนคลับแฟนเพลงหัวหน้าบอย ศิริชัย แฟนคลับของน้องแอน อรดีนะครับ พี่น้องเฮาจากหลายๆ สถานที่มื้อนี้เดินทางเป็นแฮงใจ ชมผลงานการแสดงหมอลำใจเกินร้อยในวันเปิดฤดูกาลปีที่ 8 ขอต้อนรับพี่น้องแฟนๆ เข้าสู่สถานลานเพลินตรงนี้ครับ บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย บ้านเลขที่ 111 บ้านโนนสะแบง ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ด้วยการนำทีมของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยครับ พระเอกบอย ศิริชัย ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์จำกัด สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ และการตลาดทุกประเภท เครื่องดื่ม M150 ผสมน้ำผึ้ง 10 บาท ผลิตภัณฑ์บอสแคร์ ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของเส้นผม ให้บอสแคร์ดูแลคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมหมอลำหมอแคน ไปกับหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลปีที่ 8 นะครับ กับการสร้างสรรค์งานโชว์นะครับ ลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น สืบสานศิลปวัฒนธรรม ให้คงอยู่กับคนอีสานตราบนานเท่านาน หัวหน้าบอย ศิริชัย พาลูกทีม 300 กว่าชีวิตพี่น้องครับ ออกรับใช้ศรัทธาพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่ทุกสนามที่หมอลำใจเกินร้อยทำการแสดง พระคุณของพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำใจเกินร้อย บ่เคยลืมพี่น้องครับ ยกไว้เหนือหัวคือเก่า ขอบคุณคณะกรรมการฝ่ายจัดงานนะครับ คณะผู้นำระดับหมู่บ้าน ผู้นำระดับตำบล ผู้นำระดับอำเภอนะครับ ที่ให้อนุญาตกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยจัดงานเปิดฤดูกาลในค่ำคืนวันนี้นะครับ เพื่อมอบความสุขให้พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง พี่น้องเฮาเดินทางมาจากหลายๆ สถานที่ พี่น้องมาจากกรุงเทพฯ ก็มีพี่น้องครับ มาจากต่างจังหวัดนะครับ พี่น้องหลายท่านหลายคนของแฟนคลับของศิลปินนะครับ บ่ว่าสิเป็นทีมศิลปินพระเอกนางเอก พี่น้องย่างเข้าหลังเวทีนะครับ ของฝากของต้อน แนวอยู่แนวกินนะครับ ขอถ่ายรูปเอิ้นถามหาศิลปินมาฮอดไป ผู้นั้นผู้นี้มาฮอดไปนะครับ เห็นพี่น้องเข้ามาหลังเวทีก็รู้สึกอบอุ่นใจนะครับ ดีใจหลายที่พี่น้องยังฮักยังแพงนะครับ หมอลำใจเกินร้อยคือเก่าในฤดูกาลปีนี้นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องครับ เวทีขยับขยายนะครับ ให้ใหญ่กว่าเก่านะครับ จอ LED นะครับ ก็เพิ่มนะครับ ให้หลายกว่าเก่านะครับ เพื่อจะให้ทันยุคทันสมัยนะครับ ให้พี่น้องสมนาคุณพี่น้องเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่นะครับ พี่น้องมีการมีงานเอิ้นหาว่าจ้างนะครับ ไปซอยการซอยงาน พี่น้องก็สิได้นะครับ รับความอลังการบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องครับ ทีมศิลปินพระเอกนางเอกก็เพิ่มเติมเสริมทัพพี่น้องครับ ปีนี้หลายกว่าเก่า แดนเซอร์ก็หลายกว่าซุปีนะครับ ทีมศิลปินพระเอกเก่าก็ยังอยู่ครบทีมนะครับ พระเอกใหม่มาเพิ่มเติมเสริมทัพนะครับ ดาวรุ่งมีแต่ผู้เสียงดีๆ หน้าตาดีๆ หุ่นดีๆ พี่น้องครับ มื้อนี้พร้อมที่จะออกไปหาพี่น้องนะครับ มอบความสุขให้พี่น้อง ขอเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องนะครับ เอิ้นว่าออกไปสืบสานศิลปะวัฒนธรรมให้พี่น้องสนับสนุนเนาะนะครับ ทีมศิลปินนางเอกก็ยังอยู่ครบทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณแดงพรทิตา คุณเพ็ญนภา ผ่องพันธ์ คุณเล็กนิลวรรณนะครับ น้องต่ายสุวรรณันท์ ปีนี้ก็ยังอยู่หมอลำใจเกินร้อยนะครับ น้องแนนวรรยาพร น้องยาหยีเกตมณีนะครับ ปาล์มมี่ ลินลัดดา น้องคณิงศิริการนะครับ ทีมศิลปินนะครับ นางเอกสี่สาวดาวรุ่งนะครับ ตอนนี้ฝากซิงเกิลงานเพลงใหม่นะครับ มีซิงเกิลงานเพลงใหม่ภายใต้งานสร้างสรรค์โดยบริษัทท็อปไลน์มิวสิก ให้พี่น้องเฮาซอยเชียร์ซอยสนับสนุนพร้อมพี่น้องครับ เป็นหมอร้องหมอลำ ถ้าบ่มีพี่บ่มีน้องสนับสนุน บ่มีพี่มีน้องฮักแพงแบ่งปัน ก็บ่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ในเส้นทางสายนี้ได้พี่น้องครับ ให้พี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนนำแน่ ซิงเกิลงานเพลงใหม่ของกลุ่มศิลปินหมอลำใจเกินร้อยนะครับ น้องคณิงศิริการ น้องแนนวรรยาพร ยาหยีเกตมณี น้องปามี่ลินลดา กับซิงเกิลงานเพลงแก่งสี่คนนะครับ แก่งสี่คน แล้วก็ซิงเกิลงานเพลงอีหล่าขาเด้านะครับ ภายใต้งานสร้างสรรค์โดยบริษัทท็อปไลน์มิวสิก ท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับ ท็อปไลน์มิวสิกนะครับ ได้รับความเมตตาจากท่านนายห้างทวีชัย จริยะเอี่ยมอุดมนะครับ ให้กับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็ยังมีซิงเกิลงานเพลงของหัวหน้าบอยศิริชัย พร้อมกับน้องแอนอรดีครับ จันทานจันท่านะครับ ตอนนี้ 2 ล้านวิวแล้วนะครับพี่น้อง ชมพี่น้องเบิ่งในช่องยูทูบเนาะนะครับ ขอบคุณทุกความฮัก ทุกแฮงใจพี่น้องเฮามื้อนี้นะครับ เดินทางไปชมผลงานการแสดงครับ เป็นกำลังใจให้กับหมอลำใจเกินร้อย เสียสละเวลาอันมีค่า เสียสละที่นอนอันอ่อนนุ่ม พระคุณของพี่น้อง หมอลำใจเกินร้อยบ่เคยลืมพี่น้องครับ พี่น้องเข้ามาแล้ว ประชาสัมพันธ์เอิ้นกันออกมาตั๋วพี่น้องครับ บัดนี้ ถ่ายรูปเวที ประชาสัมพันธ์ โพสต์เฟซบุ๊ก เอิ้นพี่น้องเฮาออกมาว่าค่ำคืนนี้ หัวหน้าบอยศิริชัยครับ พร้อมกับน้องแอนอรดี พาลูกทีมเปิดฤดูกาลปีที่ 8 ก่อนสิออกรับใช้พี่น้อง พรุ่งนี้เดินทางไปทำการแสดงที่อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยเลยพี่น้องครับ พี่น้องหนองหิน พี่น้องจังหวัดเลยนะครับ พ้อกับหมอลำใจเกินร้อยนะครับ มื้ออื่นเนาะนะครับ ก่อนที่จะออกเดินสาย หาอยู่หากินพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาจะต้องเปิดทำการแสดง เอิ้นว่าเป็นมื้อเปิดฤดูกาล เปิดวงสะก่อนพี่น้องครับ หรือว่าพี่น้องอยู่ทางบ้านที่กำลังชมไลฟ์สดนะครับ พี่น้องอยากจะเบิ่งกลุ่มปิด พี่น้องต่างประเทศ พี่น้องต่างจังหวัด พี่น้องติดการติดงาน บ่สามารถที่จะมาให้กำลังใจ หน้าฮ้านหน้าเวทีได้พี่น้อง ก็เข้ากลุ่มปิดได้พี่น้องครับ บัตรเข้าชมนะครับ คอนเสิร์ตกลุ่มปิดเพียงแค่ 128 บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้พี่น้องอยู่ในกลุ่มปิดหลายร้อยหลายพันคนแล้วนะครับ ได้รับความเมตตาจากพี่น้อง ความฮักความแพงจากพี่น้อง อบอุ่นใจพี่น้องครับ ก้าวแรกเนาะนะครับ ในฤดูกาลปีที่ 8 มื้อแรกแหกหมาน มื้อนี้พี่น้องมาเจิมเวทีให้นะครับ อวยพรให้กับลูกกับหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อย บ่ว่าจะเป็นทีมแดนเซอร์ ทีมพระเอกนางเอกเนาะพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อนะครับ เราจะเปิดทำการแสดงที่เวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลขามเรียงครับ ท่านปาการ เจริญสุรสกุลนะครับ เดินทางมากล่าวเปิดงานเจิมเวทีให้กับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อย พร้อมกับท่านนายห้างทวีชัย จริยะเอี่ยมอุดมนะครับ มื้อนี้มาเจิมเวทีเปิดทำการแสดงให้กับลูกหลานทีมงานนะครับ เอิ้นว่าเป็นการเปิดงานนะครับ หลังจากเปิดงานเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย พี่น้องชมผลงานการแสดงของลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลปีที่ 8 นะครับ ตอนนี้พร้อมหลายพี่น้องครับ เอิ้นว่าพร้อมหลายกว่า 100% นะครับ ใจเกินร้อยอยู่แล้วพี่น้องครับ กับการซ้อม 2 เดือนพี่น้องครับ ทีมแดนเซอร์เขาซ้อม 2 เดือนนะครับ แล้วก็ทีมศิลปินพระเอกนางเอก ทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับ เขาซ้อม 1 เดือนเต็มนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ที่จะเปิดทำการแสดงนะครับ ก่อนที่พวกเราจะเข้าสู่บรรยากาศงานโชว์เต็มรูปแบบของลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับ จะต้องมีคณะผู้นำนะครับ คณะผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นกล่าวเปิดงาน เอิ้นว่าเจิมเวทีให้กับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยสะก่อนพี่น้องครับ
เอาละค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้บรรยากาศทั่วๆ ไปนะคะ ตามที่ได้ฟังทางโฆษกเพิ่นประกาศเนาะ พิธีกรเพิ่นประกาศนะคะ คืออยู่ด้านหลังยังบ่ทันได้เปิดทำการแสดง กะภาพทั่วๆ ไป บรรยากาศทั่วๆ ไป เอามาฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อ <laughs> มาถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ขออนุญาตถ่ายบรรยากาศทั่วๆ ไปฝากพี่น้องนำนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปัน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รถป้ายทะเบียน 9 กไก่ ลศาลา